นกตัวน้อยตัวนิดที่เราเห็นกันผ่านตาทุกวันคงธรรมดาและน่าเบื่อเป็นอย่างมาก วันนี้พี่ก้าจะพาเพื่อนๆไปพบกับความใหญ่ของ 10 อันดับนกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มาดูกันว่าจะมีนกสายพันธุ์ใดๆบ้าง เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นหรือรู้จักกันก็ได้นะ มาเริ่มที่อันดับที่ 1 กันเลย เจ้านกกระจอกเทศหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Ostrich นกที่ขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดในโลกนั่นก็คือ นกกระจอกเทศนั่นเอง เพราะด้วยน้ำหนักของตัวมันอยู่ที่ 150 กิโลกรัม สูง 6 ฟุต 3 นิ้ว และไม่ได้เป็นแค่นกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเท่านั้นนะเพื่อนๆ มันยังเป็นนกที่วิ่งเร็วที่สุดอีกด้วย สามารถวิ่งได้เร็วถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
ส่วนอาหารที่เจ้านกกระจอกเทศกินหลักๆก็จะเป็นพวกผลไม้ดอกไม้หรือพวกแมลงตัวเล็กๆมันมักจะอยู่รวมกันประมาณ 10-50 ตัว และนกกระจอกเทศตัวเมียนั้นก็สามารถออกไข่ได้สูงสุดถึง 60 ฟองเลยนะครับ ออกเยอะนักเหรอทอดกินแม่งเลย
อร่อย
อันดับที่ 2 เจ้านกแคสโซวารี นกตัวนี้เป็นนกพื้นเมืองประเทศอินโดนีเซีย และเป็นนกที่อาศัยอยู่ในพื้นป่าเขตร้อน ซึ่งอีกที่สามารถพบเห็นได้ก็คือประเทศออสเตรเลีย ด้วยน้ำหนักที่อยู่ระหว่าง 75-80 กิโลกรัม บวกกับความสูงของมันที่สูงถึง 5.1 ฟุต มันจึงได้เป็นนกที่มีขนาดใหญ่รองลงมาจากนกกระจอกเทศนั่นเอง ส่วนอาหารหลักๆของมันก็คือหญ้าและเท้าของมันมีความหนาและทนความร้อนได้เป็นอย่างดี จึงมีประสิทธิภาพในการหาอาหารในพื้นที่ป่าเขตร้อนได้อย่างยอดเยี่ยม อันดับที่ 3 นกอีมู โดยเจ้านกตัวนี้เป็นนกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปออสเตรเลีย
เฮ้ยลูกอะไรวะหนีสิหนีสิ
สาเหตุที่บอกว่ามันมีขนาดตัวใหญ่ที่สุดในแถบนี้ก็เพราะว่ามันมีน้ำหนักที่มากกว่านกทั่วไปในแถบนั้น ซึ่งมีน้ำหนักถึง 50 กิโลกรัมเลยล่ะครับ แต่อย่าคิดนะว่ามันมีน้ำหนักตัวเยอะแล้วจะทำอะไรชักช้านะ เรื่องน้ำหนักไม่ได้เป็นอุปสรรคกับมันสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นนกที่สามารถวิ่งได้เร็วถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว เจ้านกอีมูนี้จะอาศัยอยู่ในป่า กินพืชผลไม้และแมลงเป็นอาหารนะครับ อันดับที่ 4 Emperor Penguin เพนกวินจักรพรรดิตัวอ้วนกลมดุกดิก สามารถพบได้ในทวีปแอนตาร์กติกา เพนกวินตัวอวบอ้วนที่มีความสูง 45 นิ้ว และน้ำหนักตัวของมันอยู่ที่ 45 กิโลกรัม ถึงแม้ว่าขาของมันจะดูเล็กๆ บวกกับตัวอ้วนของมันที่เหมือนจะดูไม่สะดวกต่อการเคลื่อนไหว แต่พวกมันก็เป็นนกที่เดินทางได้มากถึง 80 กิโลเมตร เพื่อหาอาหาร และมันก็ดำน้ำได้ลึกถึง 1,500 ฟุตเลยนะครับ อันดับที่ 5 Greater Rhea เจ้า Greater Rhea คือนกที่ขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ แม้รูปร่างและหน้าตาของมันจะละม้ายคล้ายกับนกกระจอกเทศนะเพื่อนๆ แต่มันมีน้ำหนักที่น้อยกว่ามากเลย โดยน้ำหนักของเจ้านกพันธุ์นี้จะอยู่ที่ 35-40 กิโลกรัม
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't.
และเป็นนกที่พบได้ในพื้นที่ชุ่มน้ำ กินหญ้า พืช เมล็ดผลไม้ รวมถึงแมลงเป็นอาหาร มาต่อกันที่อันดับที่ 6 นะ Kori Bustard เป็นนกพื้นเมืองของทวีปแอฟริกา และทวีปออสเตรเลีย โดยนกสายพันธุ์นี้จะมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ 20 กิโลกรัม โดยประมาณ แต่ตัวผู้นั้นจะมีน้ำหนักตัวมากกว่าตัวเมียถึง 2 เท่าด้วยกันนะเพื่อนๆสำหรับตัวเมียถ้ากางปีกออกมาจะมีขนาดความกว้างของปีกถึง 4 ฟุตเลยทีเดียว แต่ตัวผู้จะมีขนาดความกว้างถึง 9 ฟุตด้วยกันนะ โอ้พระเจ้า อันดับที่ 7 Andean Condor พวกมันถือเป็นนกในตระกูลแร้งมักพบได้ในเทือกเขาเอเดนและแถบชายฝั่งอเมริกาใต้ เจ้านกตัวนี้มีความสูงถึง 1.2 เมตร แถมน้ำหนักของมันก็มากถึง 15 กิโลกรัม ส่วนปีกของมันนั้นก็มีขนาดใหญ่ถึง 10 ฟุตเชียวนะครับ ด้วยปีกที่มีความกว้างนี้เอง จึงทำให้มันพยุงตัวขนาดใหญ่บินขึ้นไปสู่ท้องฟ้าได้ ด้วยความที่เป็นนกในตระกูลแร้งแน่นอน อาหารของมันก็คือซากศพไม่ว่าจะเป็นซากศพคนหรือซากศพต่างๆก็ตามโหยโหดจริงหลายจริงเนี่ย แต่มันก็มีโมเมนต์กินปลาเหมือนนกชนิดอื่นด้วยนะครับ อันดับที่ 8 Dalmatian parakeet นกพันธุ์นี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะมันเป็นนกอีกชนิดหนึ่งที่มีความเก่าแก่มากที่สุดในโลก โดยนอกจากจะเป็นนกที่เก่าแก่แล้ว เพื่อนๆสามารถพบเจอเจ้านกพันธุ์นี้ได้ในทวีปยุโรป เอเชียใต้ มีน้ำหนักระหว่าง 12-14 กิโลกรัม สถานที่แรกที่เหมาะจะไปดูนกชนิดนี้ก็คือออสเตรเลียนะครับ และมันเป็นนกที่กินปลาเป็นอาหารหลักนะ กินง่ายนั้นเราเนี่ย มาดูอันดับที่ 9 กันนะ นั่นก็คือมัสวอน เจ้าตัวนี้เป็นนกพื้นเมืองของประเทศในยุโรป มีความน่ารักเหมือนกับหงส์แถมมีขนาดใหญ่ถึง 5 ฟุต และมีน้ำหนักราว 12-13 กิโลกรัมเลยนะครับเพื่อนๆ โดยเจ้านกชนิดนี้มีความฉลาดเป็นอย่างมาก แต่มันก็มีความก้าวร้าวอยู่ในตัวเช่นกัน พวกมันสามารถจดจำผู้ที่ให้การดูแลได้อย่างแม่นยำ
อยากโดนช้อนแกงอ่ะทำไมอ่ะ
มันจะวางไข่จำนวน 5-6 ฟอง หลังจากการผสมพันธุ์ หากมันรู้สึกได้ถึงภัยคุกคาม พวกมันจะโจมตีทันที แต่เชื่อได้เลยนะ ว่ามันจะไม่คุกคามใครก่อนแน่นอน มาที่ตัวที่ 10 กันเลย Wandering Albatross นกชนิดนี้เป็นนกพื้นเมืองในภาคใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันถึง 24 สายพันธุ์เลยทีเดียว เจ้าอัลบิทอสจัดเป็นนกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสายพันธุ์นี้เลย มันมีน้ำหนักอยู่ที่ 12 กิโลกรัม ชอบบินโต้ไปกับลม และชอบบินอยู่เหนือพื้นน้ำเพื่อหาอาหาร อาหารของมันส่วนมากก็จะเป็นพวกปลาตัวเล็กๆ และปลาหมึก ในช่วงฤดูผสมพันธุ์จะชุมนุมกันในพื้นที่ในเกาะห่างไกลเพื่อทำการผสมพันธุ์ และหลังจากลูกของมันเกิด มันก็จะฝึกให้ลูกของมันบินได้ภายในเวลาไม่กี่เดือน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเจ้านกทั้ง 10 สายพันธุ์นี้ ที่พี่ก้านำมาเสนอให้กับน้องๆในวันนี้ บางสายพันธุ์เราอาจเคยเห็นหรือเคยผ่านตากันมาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในสารคดีหรือในวิชาเรียน เราเชื่อเหลือเกินว่า นกทุกสายพันธุ์มันอยู่ได้ด้วยสิ่งแวดล้อมที่มีความอุดมสมบูรณ์ หากเพื่อนๆเป็นอีกหนึ่งคนที่คิดเหมือนพี่ก้าว่า ไม่ว่าจะเป็นนกสายพันธุ์ไหนก็ช่วยกันอนุรักษ์ และทำให้พวกมันอยู่รอด เพื่อให้เราได้ศึกษาจากตัวจริงของมันที่ไม่ใช่แค่ในรูปนะเพื่อนๆ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ก้าด้วยนะครับ